สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับช่อง Susy Porrelli Channel เนาะค่ะเนาะ อ่า มื้อนี้บ่ได้มีบ่ได้พาไปหาเก็บเห็ดหรืออีหยังดอกกันเพื่อนพอดี อ่ารอบที่แล้วที่ว่าไปเก็บเห็ดกับพี่พี่อ้อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่อ้อยเราอยากไปนำเราอยากไปไปชมป่าชมอีหยังเสียเราบ่เคยไป ก็เลยเราอยากไปนำพอดีสู้กะ ให้แฟนอยู่บ้านก็เลยไปนำเลาเนาะค่ะเนาะ ก็ก็ได้ไปพ้อเห็ดนี่ค่ะเพื่อน เป็นเห็ดยาเนาะค่ะเนาะสุเห็นหลายช่องมากๆเลยที่ว่าเขาไปเก็บอ่ะ เขาบอกว่าเขาเอามาทำเป็นยา อ่าล้างทำความสะอาดหั่นบางๆแล้วก็ตากแห้งหรือว่าอบแห้ง แล้วยามเรารู้สึกบ่สบายหรือว่าอิหยังเสียเขาบอกว่าให้ต้มกิน เขาว่ามันซอยฆ่าเชื้อได้ดีมากๆเลยค่ะนี่นี่ค่ะเพื่อน อ่ามันเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อนะคะเพื่อนเนาะเว้าง่ายๆคนสมัยก่อนเขาก็เอามามาต้มกินมาเฮ็ดกินยามบ่สบายค่ะเพื่อนคือการเก็บเห็ดยาครั้งแรกของสุเพราะเพราะว่าสุต้องการทดลอง ดอกมันใหญ่ใหญ่เพื่อนๆบอกตรงโลดนี่ใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะค่ะแต่ว่าสุเอาบ่ถึงมันสูงสุบ่กล้าปีน เอาอันที่มันต่ำ อ่า พี่ราตรี เราบ่สบาย เราบอกว่าเราเอาเราเป็นเหมือนไข้หวัดอะค่ะเพื่อนเราบ่สบายเราเจ็บคอเรากินยาจั่งใดก็บ่ดีขึ้น เราตัวร้อน พอดีเรามีเรามีเห็ดตัวนี้ที่เราเราเราเก็บมาอบแห้งไว้เราเอามาต้มกินเราว่าเราหายเป็นไข้ เราบอกซูตั้งโดนแล้วเนาะแต่ว่าซูก็ยังมันเคยกินยังบ่ทันได้กล้า แต่ว่าซูเห็นหลายวิดีโอมากซูก็เลยตัดสินใจเออไปพอหรอเอามาลองสักหน่อยทุกอย่างมันต้องลองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซูเบิ่งมาเยอะแล้ว ไอ้ตัวนี้ที่ตัดมามันกำลังอ่อนๆอยู่เด้อค่ะเพื่อนนี่มันกำลังอ่อนๆอยู่ไอ้ตัวนี้น้อยก็มีเขาบอกว่าไอ้ไอ้ที่มันกำลังขึ้นน้อยๆเขาว่าเอามากินก็ได้ค่ะเพื่อน เขาว่าเอามาเอามาเอามากินเขาว่ามันจะขมนิดๆเหมือนยาค่ะเพื่อนเขาว่ากินได้เลยแต่ว่าอันใหญ่ๆแบบนี้ของเฮาเฮาเอามาอบแล้วก็ต้มกินเป็นน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวซูจะพาเพื่อนๆมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นบางๆเดี๋ยวเอาไปอบกันเบิ่งว่าซูจะเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะทุกอย่างมันต้องลองค่ะ แต่ก่อนจะลองเฮาก็ต้องศึกษาก่อนเด้อค่ะเพื่อความมั่นใจเดี๋ยว เดี๋ยวปีเนี้ยซูกะว่าซูจะซื้อหนังสือเกี่ยวกับเห็ดค่ะเพื่อนเพราะว่าซูสอบเก็บเก็บเห็ดเนาะ แต่รายละเอียดทุกอย่างน่ะพี่ราตรีเราส่งมาให้ซูเบิ่งซูก็เลยมั่นใจ เพราะว่าเราเอามาให้อ่าน ประวัติแล้วก็ว่ายะว่าไอเห็ดตัวเนี้ยมันซอยสำหรับอีหยังบ้างเนาะค่ะเนาะมันเป็น เห็ดค่ะเขาเอิ้นหยังอ่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อได้ดีเลยล่ะ ชนิดนึงเลยค่ะเพื่อน เว้ายาวค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาทำความสะอาดล้างเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ อันนี้คือด้านหน้าเขาเนาะเขาจะเปลี่ยนสีแบบนี้ ถ้าเพื่อนคนใดที่อยากศึกษา ต้องการความรู้เพิ่มเติมลองเข้าไป search เบิ่งทางอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเพื่อนลองเข้าไป search เบิ่งเดี๋ยวซูจะขึ้นชื่อให้เนาะค่ะเนาะว่าเขาเป็นชื่อชื่อว่าอีหยังเนาะ นี่จะได้ search ง่ายหาง่ายค่ะเพื่อน เดี๋ยวล้างทำความสะอาด เขาจักหน่อยก่อนค่ะเพื่อนเอาไอ้ส่วนสกปรกเอาไอ้มึงอีหยังของเขาออกนี่ล่ะเฮาก็บ่รู้ว่ายามช่วงลมพัดลมหยังบางเทื่อสปอร์เห็ดหม้องอื่นมันก็อาจจะปลิวมาใส่ยามเฮากินหรือต้มอิหยังถ้าเฮาบ่ล้างทำความสะอาดดีมันอาจจะเฮ็ดให้เฮาท้องเสียได้เนาะค่ะเนาะ คือจะใส่โดยการขัดเลย <laughs> ใช้แปรง ขัดผักล้างผักนี่ล่ะค่ะเพื่อนนี่ ขัดออกเลยไอ้ตัวอันนี้เขาเนี่ยเนี่ย มันคือเปลี่ยนสีพุ่นล่ะเนาะเขาจะเปลี่ยนสียามเขาเริ่มแบบ เริ่มแก่ขึ้นเริ่มหยังเขาก็จะเปลี่ยนสีออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าไอ้โตที่ว่ามันมันเฒ่าแล้วที่ว่ามันแก่แล้วก็แห้งดีๆเขาว่ามันเป็นเชื้อเพลิงได้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อน คนสมัยก่อนเขาก็จะเอาไอ้ที่มันแก่ๆเฒ่าๆค่ะเพื่อน ที่มันแห้งดีๆเอามาเป็นจุดไฟเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟอยู่ในป่าได้ ดีเลยทีเดียวค่ะเพื่อน ลองไปศึกษาเบิ่ง เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะชื่อมัน ได้สู้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปอบกัน เนี่ย ล้างมันล้างบ่ยากดอกนี่ ขาวนิ่มๆ หูเลยว่าเขาอ่อนเขาจับเบิ่งเขาก็หูเลยว่าเขาอ่อนถ้าเกิดว่ามันมันแก่เนี่ยเขาจับนี่มันก็จะเป็นเบาๆบ่หนักเนาะค่ะเนาะเบาๆแล้วก็เป็นแห้งสีแห้งๆ ส่ำนี้สูก็ถือว่าสะอาดแล้วค่ะเขาถือว่าเขาล้างแบบ คัดเอาอันนี้ออกนี่ นี่ค่ะเพื่อน ขาวขึ้นมาทันทีเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะไปซับให้เขาเขาแห้งๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำล้างอีกรอบนึงเนาะค่ะเพื่อน มันจะเป็นเหมือนลื่นๆอยู่ด้วยค่ะเพื่อน เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดตากแห้งแล้วอบแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาว่ายามเอามาต้มเนี่ยมันจะเป็นออกลื่นๆจักหน่อยเขาว่าจังซั่นนะ ขมนิดๆนี่ละตัวยาที่ดีเลยอิหยังก็ตามถ้ามันขมอ่ะมันจะเป็นยาค่ะ เดี๋ยวสูจะเอามาซับเขาเนาะค่ะเพื่อน ซับเขาให้แห้ง ยามเขาหั่นมันจะได้หั่นสะดวกสบายไง ครั้งแรกนะคะเพื่อนครั้งแรกที่เก็บ เห็ดตัวนี้เนาะเห็ดยาเนี่ย มาครั้งแรกเลย ถ้าเกิดว่ามันดีจังใดเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยซูก็จะไปเก็บเพิ่มมาอีกก็ค่อยๆศึกษาไปค่ะเรื่องเห็ดเนาะที่สำคัญอ่ะซื้อหนังสือมาเลยถ้าเฮาสอบเก็บเห็ดซื้อหนังสือมาเลยดีกว่าเดี๋ยวปีนี้ล่ะซูจะซื้อเพื่อนๆเฮาจะได้อ่านเฮาจะได้ศึกษาว่าเห็ดอันใดกินได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเฮาเองนี่แหละ มันก็ดีสำหรับตัวเฮา เนี่ยไอ้ตรงใต้ท้องเขาสิมึนๆแน่ค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเขาให้แบบบางที่สุดนะคะเพื่อนเพื่อการอบของเฮามันจะได้แห้งได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูว่าสุจะหั่นได้แบบใด เอาแบบนี้ก่อนเนาะ เนี่ย เพื่อนเบิ่งเนื้อข้างในเขานี่เห็นบ่นี่ เนี่ย เฮ็ดไปเลย โอ้ยเนื้อเขาแน่นดีขนาดเลยเพื่อนเบิ่ง นี่ เนาะ เห็นจังสิก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆนี่ ได้เยอะมากๆเลย หั่นให้มันเป็นสามส่วนดีกว่าเพื่อนเด้อมันจะได้ง่ายสำหรับการหั่นของเฮาเองนี่ โอ้ เดี๋ยวทดลองหั่นก่อนเด้อ ซ้ำนี่ดีบ่หั่นเพื่อนนี่เนาะ หั่นเขาให้บางที่สุดอะ จำกันแน่ใหญ่แน่หน่อยแน่ปนกันไป เนี่ยพี่อ้อยอะ เราเป็นคนเอ่อ ไปเก็บกระสุเนาะเดี๋ยวสูเฮ็ดอบไปแล้วเดี๋ยวสูจะแบ่งไปให้เราทดลองเอาไว้เถอะชงดื่มเหมือนกันค่ะเพื่อนเอาไว้เถอะต้มดื่มเนาะยามเราบ่สบาย มีเสมหะหรือเจ็บคอหรือมีอาการเป็นไข้เสียเฮาก็ต้มดื่มได้เลยค่ะเพื่อน เป็นยา อยู่ในบ้านเลยค่ะ มันสามารถเฮาอบแห้งดีๆเนี่ย มันสามารถเก็บได้เป็นปีเลยค่ะเพื่อน เห็นเห็นเขาบอกมานะ เอาเด้อค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูจะขอตัวหั่นไปให้มันเสร็จก่อนเด้อค่ะเพื่อนนี่ หั่นให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจังเอาไปอบทีเดียวเนาะค่ะเพื่อน หั่นเสร็จแล้วก็ได้หลายเติบอยู่นี่ค่ะ เหมือนหน่อไม้เลยเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เหมือนหน่อไม้มากๆเลยอ่ะเบิ่งเนื้อเขาเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ
The National
นี่ก็แห้งแล้วเด้อค่ะเพื่อนนี่
Staffordshire, set in the heart of the one hundred and fifty acre woodland, is a place for year-round
นี่ค่ะ แห้งดีมากๆเลย
hill
แห้งจนกรอบอ่ะเพื่อน <laughs> เกือบมันสิ
designed to be a rest veterans and their
สิสุกแล้วมั้งนี่
Here's our sanctuary.
ยังเหลืออีกอันนึงเด้อค่ะเพื่อนอ่าที่ว่า
It's a place to soothe the soul
ยังบ่ทันอ่า แห้งดีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแห้งดีแล้วก็สิ
and quiet contemplation.
ปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็สิเอามาใส่ กระปุกค่ะนี่
Soldier from Solihull has found solace here.
นี่ค่ะ
He's benefited from the